บันตกเลืทุกคนเดี๋ยวเล่ามันก่อนคูวานนี่เป็นเจ้าบ่าวเมื่อนี้เมื่อนี้เป็นเป็นยังไงวะเป็นจารากถ้วยป่าแกงแล้วแล้วแม่ก็จับไม้จนได้ทุกคนเพราะว่าแม่นี่มักห้องเพลงหลายเนาะถ้ามีโอกาสเพินก็จะห้องลดสบายดีทุกคนมาพบกับจันนี่ในโซนแซนนี่ชาแนลเนาะเมื่อนี้เป็นงานดองโตยเนาะเป็นงานกลางคืนเ้อทุกคน ทางญาติพี่น้องทางไฟซ้ายไฟยิงเนาะก็จะพากันมาฮับแขกอยู่ทางหน้างานเนาะส่วนว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะทายรูปน้าแขกที่มาทุกคนทางนี้เนาะพอเจ้าบ่าวเจ้าสาวและ้วกะ็น้องซ้ายไอ้ายแล้วกะ็มีแม่กุกกิ๊กเนาะพี่น้องทางไฟยิงเด้อเพิ่นจะอยู่ทางนี้เนาะเพิ่นยังโ่มาเบิดเถื่อส่วนว่า ทางขวามือเนาะก็จะมีแม่แล้วก็มีแม่จันแล้วก็ฟูีิม้านี่ก็จะเป็นพี่น้องทางฝ่ายซ้ายเนาะเป็นพี่น้องสน,นี่เองเนาะอันนี้ก็คือนาบาวทั้งสองคนเนาะแล้วก็อา่าวซึ่งว่าเพื่อนพากันมาแต่สยญญามบุรีทุกคนเดินทางไกลได้ส่วนว่อยู่ทางด้านนอกเนาะก็จะมีน้องตุก๊ก ตุกตาสาวซ้ำเหนือเนาะแล้วก็บไอแอนแน่แล้วจะมีน้องฟิงเนาะเพิ่นจะถ่ายคลิปอยู่นอกเนาะเพิ่นยังบทันเข้ามาเธอทุกคนเพิ่นจะถ่ายกับแขกที่มางานเนาะเพิ่นจะถ่ายฮู้แขกที่มางานเพื่อถ่ายคลิปของเพิ่นเองเนาะส่วนว่าบริเวณแถวจัดงานเนาะตัวนี้เนาะเขาจะจัดอยู่เดินทางข้างบ้านเนาะซึ่งว่าโตทียูนี่เนาะแม่จันเพิ่นจะเพิ่มประมาณสิบโตเนาะซึ่งว่าแขกเขาเนาะ ปกติเฮาแจ้งหันเราจะมีรอยโตเนาะแต่ว่าเพิ่นจะเพิ่มอีกสิบโตก็คือรอยสิบโตเนาะเผื่อไว้เนาะบริเวณหน้างานก็จะประมาณนี้ทุกคนแขกกะเริ่มมาแลรวทาอิดกะลมกันอยู่เนาะประมาณเจ็ดโมงแล้วเนาะแขกยังบ่มาเทอกะกะ รู้สึกว่าแบบว่าใจหายไปหน่อยนึงเนาะเป็นอย่างแขกคือบวมาว่าเนาะปกติซ้ำนี่แขกกัน่าจะมาแล้วแต่ว่ามือที่จัดงานนี่เนาะอยู่ในโรงซานนี่เพิ่นมีงานอยู่สามงานทุกคนเพื่อนอาจจะมาซาแดแต่ว่าโต๊ะของเฮานี่เกือบเต็มเบิดได้ถือว่าโอเคแล้วเนาะสำหรับการทีแขกเพื่อนมาห่วมซ้ำนี่นะทุกคนต่อไปเข้าไปเบิ่งในงานเนาะไปเบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวฟ้อนเปิดงานเลยทุกคน ขอเชิญทุกท่านม้อนสื่อระล่์สมุดนี้เพื่อหอบดมมาเลือกกับคุณบอสั่งขอเชิญขอเสน นี่ก็พากันกินข้าวเติมพลังก่อนเนาะก่อนทีสิไปฟ้อนไปเต้นเด้อเพราะว่าน้าสาวกับแม่เพิ่นมักฟ้อนหลายทุกคนถ้าเบิ่งลีลาเพิ่นเนาะว่าสิซ้ำได้เนาะสิออกกำลังกายได้ซ้ำได้เนาะเพราะว่าเพิ่นมักแบบว่าเต้นไปน้ำออกกำลังกายไปน้ำนาแม่์นะถ้าเบิ่งทุกคนแต่ว่าไปเบิ่งไอ้เน่ฟ้อนลำวงก่อนเนาะว่าสิเป็นจังได๋แบบมุ่งเป็นกันเนี่ยอ้าบุบบ้าลูก พอพพชยเขาหน่อยลุก่าพอเส้เลเป็นทีมงานเลยเนี่ยหมดเสล่วงสักเม่อหอมน่ยคบกันเล็กาบกันเล้วพอส้ส้บริเกตที่ทันมวลส้นกับพี่อกทั้งองไทยอเส ที่ฟ้อนระวงหอบนี้แล้วแล้วเนาะเพิรนกจะแห่เคยอีกเธอหนึงทุกคนแต่ว่าเป็นหมูคูเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะเพิ่นสีพากันแห่แบบนี้มา คนตัวนี้ก็คือบรรยากาศเนาะการมาดอกในลาวเนาะก็จะมีเต้นแบบนี้เนาะทุกๆุกงานเนาะบ่าวาจะเป็นยูฮงแฮมหรือว่ายูเฮือนเนาะก็จะมีเต้นแบบนี้ถือว่ารูปแบบการจัดงานก็จะคล่ายๆกันทุกคนต่างแต่ว่าแบบา่เาเฮาซีมวนซืนแบบใดเนาะเฮาซิพาแขกมวนแบบใดนะทุกคนก็นแล้วแต่ตัวนี้แล้วแต่เจ้าภาพเนาะพามวนเนาะ คือต้อมนี่เป็นคนมักมวนอยู่แล้วเนาะมือนี่ก็มวลเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าเป็นดองน้องซ้ายลาเนาะเพิ่นก็จะมวนอยู่แล้วเนาะลาเพลงต่อไปนี่ก็คือเพลงที่ทุกงานต้องเปิดเนาะทุกคนสาวเสียงข่วงเนาะเต้นสาวเสียงข่วงไปเบ่งน้ำกันเลยทุกคน หลังจากที่เม่เต้นเมยแล้วพันกลับมาห้องเพลงทุกคนทุกงานถ้ามีโอกาสเนาะพันจะห้องเพลงอยู่แล้วเนาะเพราะว่าพันมักห้องเพลงอยู่เหือนนพันก็นห้องคือกันทุกคนหลังจากที่เม่ห้องเพลงแล้วนะแขกในงานกบมวนต่อเต้นต่อทุกคน ตอนกลางคืนมวนขนาดทุกคนตัดภาพมาตอนเศร้าเลยแบบนี้ทรงผมเจ้าบ่าวยังบบตกเลยทุกคนเดี๋ยวเล่ามันดูกูวานนี่เป็นเจ้าบ่าวเมือนนี่นี่เป็นเป็นยังไงวะเป็นจา้างช่วยาแกงเนี่ยกุ๊กกิ๊กเป็นหัวหน้าแกงข้ากำลังกิน ค่ะก็มายังหัวนร้านติดไปแม่นว่ะเมือยังพูดไ้สไลด์จังว่าว่บ่บไฮเป็นเนาะฉันเนาะหัวนาแกงเนาะลั้งปสไลด์อ้ยบ่สเไลดบอยังวะเนาะเี่ยังปทุกเดียวดหัวเลสกจัโมงเมื่อคืน่สาโมงโคแล้วโคแล้วจงเอยไเรก็สอโมงค่นสิกับแล้วเนี่นะสิเมื่าละ เพื่อนว่าบ <gens> ุทันเมืองเพื่อนว่าสิเมือไอตอมซีลงสาวาอยี่สชีข้านเมืองละชีข้านลงแะบก็คือเกิดละเเจ้าสาวเพิ่นก็ะเฮ็ดฝ่อให้คนที่มาทรงบัตรเมือนี้ทุกคน ส่วนว่าซันนี่กับซิตได้ขอัวกลับบ้านแล้วทุกคนสําหรับคลิปนี้ซันนี่ก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เนาะภคยที่มากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กับเด้เดอบ๊ายบายเจอกันไว้คลิปหน้าสบายดี